นี่คืออาหารบาหลีแท้ๆบอกว่าทานกันมาตั้งแต่โอ้ศตวรรษที่14ประมาณนั้นเลยฮะ
บาหลี อีกหนึ่งจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมที่สุดในอินโดนีเซียและทั่วโลก ด้วยเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว อีกทั้งอาหารการกินของที่นี่ก็น่าลิ้มลองไม่แพ้กัน และแน่นอนช่วงนี้คุณเอและคุณนิรุธจะพาคุณผู้ชมไปหาของอร่อยๆกินกันเช่นเคย กับร้านบาหลีแอสลีเป็นร้านอาหารชื่อดังในบาหลี ตั้งอยู่ในเขตคาแรงกาเซียม ทางตะวันออกของเกาะ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องอาหารบาหลีแท้ๆเหมาะกับคนที่อยากสัมผัสวัฒนธรรมบาหลีผ่านอาหาร และบรรยากาศที่แท้จริง
เริ่มต้นที่อาหารว่าง
ใช่ครับแล้วก็เลยต้องรับประทานน้ำ
เราทานน้ำคู่กับอาหารว่าง
ท้ายๆไปเลยไม่ใช่
อ้าวก็พี่เอ๋ชวนท่านผู้ชมมาชวนผมมาบอกว่า
คุณผู้ชม
เรามาทานอาหารนี่มันอาหารว่างจริงๆมันไม่มีอะไรเลย
ยังนี่เอา รออาหารอยู่ครับ
นั่นนี่อะไรเอาก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเอาไม่ใช่
โอ
เฮ้ย้ เฮ้ย
ยอ๋อ
โอ้นี่พิเศษเลยจากตะวันออกของบาหลี
โอเค thank you thank you very much
อ๋อ we can share thank you thank you มันได้กลิ่นยำเข้ามาในจมูก
หน้าตาดูเป็นบาหลีมากเลยขออนุญาตเลื่อนมาใกล้ๆคุณนิรุตติดหนึ่ง
เป็นแบบ
ออกจากคุณผู้ชมหน่อยนะเรามองไม่ค่อยเห็น
โตกบาหลีอย่าพูดใกล้แต่ก่อนจะกินต้องมีการเปิดกลวยด้วยเนี่ย
ใช่ โอ้โห thank you
เขาทำเหมือนกับโคนมานะครับ
thank you อ๋อ
เริ่มตรงนี้เลยพี่เอ๋จับมาเนี่ยมองเหมือนขมิ้น
เริ่ม ตรงนี้
มันเหมือนเป็นยำอะไรสักอย่างใส่เนื้ออะไรก็ไม่ทราบเนี่ย
ฟึ่งวางตรงกลางจานด้วยนะ
อะไรให้คุณลองไง
นี่เราทานไปพร้อมๆกันเลยครับ
ลองดูแล้วกันนิดนึงว่าเป็นอะไร
เป็น ครับ
มะพร้าว
มะพร้าวหยวกกล้วยมาเขาบอกให้ระวังหน่อยเพราะว่าอาหารจานนี้เผ็ด
ไม่เผ็ดเลย
นี่ก็ไม่ได้เผ็ดมากรสชาติจะออกมันๆไม่มีเครื่องเทศอะไรที่เรารู้สึกแบบโดดเด่นแปลกๆที่จะทานยากอันนี้ออกแนวมันๆกลวยนี้เปิดได้ไหมครับ
แล้วก็มี ก็ เปิดสักทีดีกว่า
ขอเชิญคุณนิรุต
พอแล้ว
นี่
แต่ว่าเขาหุงข้าวมากับอะไรอ่ะกับโอ้โหร้อนเลยนะร้อนอยู่เลยนะร้อนอยู่เลย
ควันขโมงเลยอ่ะ ร้อนไหมครับนี่ควันยังขึ้นอยู่เลย
แต่อยากจะรู้ว่าเขาหุงกับอะไรแครอทหรือฟักทอง ฟักทอง
หวานไหม
หวานฟักทองเขาหวานแปลกดีอันนี้
ครับ
ทานเฉยๆก็ได้เลยเนี่ย เห็นไหม ปลาพันอ้อยอย่างเงี้ย อร่อย
อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยเลยแล้วพันกับไม้ทอด
มีเครื่องแกงที่คุ้นเคยเหมือนเครื่องแกงแดงปกติเลยไม่มีเครื่องกะหรี่อะไร งงๆเลยแล้วก็รสชาติดี
เค รื่องแกงแบบทอดมันน่ะแหละ
แล้วก็เค็มๆไม่มีหวานไม่ค่อยหวานมากเค็ม
เค็มแล้วก็เผ็ดนิดๆเป็นเครื่องเทศเครื่องแกงเราอะ อันนี้ผมว่าชีสชาร์จละมีหอมแดงมีแตงกวา
ครับส่วนข้าวที่ทานด้วยกันเขาใส่อย่างที่คุณนิรุตบอกมีมันอะไรลงไปแต่ว่าไม่มีรสชาติอะไรแปลกๆเลยเป็นข้าวปกติอย่างที่เราทานกันนั่นแหละฮะตรงนี้เริ่มต้นที่ราชวงศ์เลยนะคุณผู้ชมครับเริ่มต้นเหมือนกับเราไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็จะมีไคเซกิรับแขกบ้านแขกเมืองอันนี้คือการเริ่มต้นทานแบบนี้เขาบอกว่ากษัตริย์เป็นคนเริ่มก่อนหลายๆร้อยปีที่แล้วกษัตริย์ก็ดำริเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการรับประทานร่วมกันขุนนางหรือคนที่ห่างไกลไม่ได้ใกล้ชิดกันก็เริ่มต้นมารับประทานอาหารกันแบบนี้นะฮะล้อมวงทานกันแบบนี้กษัตริย์ก็นั่งทานด้วยกันแบบนี้นี่คือจะมีเฉพาะฝั่งอีสต์เท่านั้นนะฝั่งตะวันออกเท่านั้น
ไคเซกิ เซตจักรพรรดิ เหมือนขันโตกเรา
ใช่เหมือนกันโต
ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรกันก็คุยเรื่องของรสชาติของอาหารกัน
ใช่ก็มา ไม่เผ็ดอ่ะ
ไม่เผ็ดอันนี้ก็เป็นอกไก่ เหมือนกับยำอกไก่ก็อกไก่ยำกับอาจารย์อะ
ครับ ไก่ที่นี่ก็รสชาติดีคุณผู้ชมครับรสชาติเป็นไก่บ้านเลย เขานิยมทานไก่แห้งๆแบบนี้ซะส่วนใหญ่แต่ไม่เลี่ยนไอ้พวกนี้ยังไม่เจออะไรเลี่ยนยังไม่เจออะไรแปลกๆที่ทานไม่ได้ อันนี้มาฮะแบ่งกันมา
ผมจะดูงบอ่ะ
นี่อยู่บนใบตองแล้วนี่ก็ลักษณะของการทำมาก็คือน่าจะนึ่งมานะครับ ไอ้นี่เริ่มแปลกแล้ว
นะแบบไหม
บอกคุณรุตบอกอะไรอ่ะ
มีน้ำมันมะพร้าวมีกะปินะ
ใช่ มีกะปิ
มีตับมีน้ำมันมะพร้าวแล้วก็ได้กลิ่นไหม้เหมือนกับขนมจาก
ใช่ นี่คืออาหารบาหลีแท้ๆบอกว่าทานกันมาตั้งแต่โอ้ศตวรรษที่14ประมาณนั้นเลยฮะ
อันนี้ดูหน้าตาสวย
เอาละครับ ดูพริกนี่เป็นพริกแดงเลยนะครับใช้ได้ทีเดียว ถ้าไม่บอกเนี่ยดูท่าทางหน้าตาเผ็ดใช้ได้เลย
ไม่กลัวมา
ไม่กลัวนะฮะ
ไม่กลัว
ฝึก
อันนี้ถั่วฝักยาวเขานี่ไม่เหมือนกับถั่วฝักยาวบ้านเรานะครับ
ครับ
เขาจะเรียกว่า spring bean
Spring Bean
ก็จะเป็นแบบแข็งแกร่งกว่าเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งของเราจะพอง
กินผัดถั่วฝักยาวใส่พริก
อันนี้โอเค แต่ก็ยังกลับมา
พริกเขาไม่เผ็ดมาก
เผ็ดนิดหน่อย
ไม่เผ็ดมากคุณผู้ชมอร่อยอร่อยคุณผู้ชมนี่คือหนึ่งมื้อที่อยากแนะนำคุณผู้ชมมาทานจะได้ประสบการณ์อย่างเรานะครับประสบการณ์ความเป็นนักท่องเที่ยวที่อยากสัมผัสวัฒนธรรมบาหลีแท้ๆ
ทุกอย่างยังอยู่ในธรรมชาติเหมือนกับอาหารธรรมชาติที่เราทานแบบนี้
นี่คือร้านบาหลี
แอสลี
นี่บาหลีแบบดั้งเดิมนั่นเองครับ
อร่อยครับ